สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแจ็คสันหวังกันนะคะทุกคนก็ฮอตส่งท้ายปีกันไปเลยนะคะสำหรับผลงานของแจ็คสันหวังนะ ก็ล่าสุดนะคะประกาศเพิ่มตาราง World Tour นะคะ2เมือง 3 วันนะคะ ก็อันแรกก็คือที่เมืองหนิงโปนะคะ ในวันที่ 27 มกราคมนะ แล้วก็อีกเมืองหนึ่งก็คือเซินเจิ้นค่ะในวันที่ 20 และ 21 มกราคมในปีหน้านะคะ ทุกคนก็ปังไม่ไหวนะ ก็น่าจะครบแล้วนะคะสำหรับ 7 เมืองที่พ่อเคยประกาศไว้แต่ไม่แน่ใจทุกคนว่าพ่อจะมีเปิดเมืองเพิ่มไหมนะคะ คิดว่าน่าจะมีนะทุกคน อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะคะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งความปังที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็เป็นทางฝั่งจีนนะก็คือ รางวัลที่น่าชื่นอกชื่นใจของศิลปินที่ทำงานหนักนะคะ ก็ทางฝั่งจีนนะคะ ก็ได้จัดรายการ The Asian Pop Music Awards ปี 2023 นะคะ ในส่วนของแจ็คสันหวังนะ ก็ได้รับรางวัล Record of the Year ค่ะในเพลง Cheetah นะคะ แล้วก็รางวัลเพลง Top 20 Song of the Year นะคะ ก็คือเพลง YYY นะคะทุกคนแล้วพ่วงด้วย People Choice Award นะคะ Chinese ก็แน่นอนก็คือวังเจียนะคะ แล้วก็เพลง YYY ด้วยนะ ก็คือเลิศปังไม่ไหวส่งท้ายปีแล้วนอกจากนั้นนะคะแจ็คสันหวังเนี่ยก็ได้มาโพสต์ภาพปก Forbes นะคะ ก็ในฉบับเดือนธันวาถึงเดือนมกราคมนะ ก็แจ็คสันหวังนะคะ ในครั้งนี้ก็ติดอันดับรายชื่อ 30 คนที่ประสบความสำเร็จและมีอายุน้อยกว่า 30 นะคะ โดยใน 30 รายชื่อนะคะ ในปีนี้เนี่ยมีแค่สาขาศิลปะวิทยาศาสตร์และการลงทุนนะคะ ก็เลิศปังไม่ไหวนะคะทุกคน นิตยสาร Forbes เนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็จะขึ้นได้นะคะ โดยเฉพาะขึ้นปกนะ การที่คุณจะได้อยู่ในนิตยสารเล่มนี้นะคะ ต้องเป็นคนที่ทรงคุณค่าในแขนงงานตามที่เขาจัดไว้นะ จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือรวยมากนะทุกคนเท่าที่ดูเนี่ยตำแหน่งของแจ็คสันหวังเนี่ยน่าจะเยอะสุดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน ผู้จัดการทีมหวังหัวหน้าทีมออกแบบนะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายการสร้างสรรค์นะ เขาลืมใส่ CEO และผู้ก่อตั้งทีมหวังดีไซน์ไปด้วยนะ อันนี้แอบเติมเอานะคะ แล้วนอกจากนี้นะทุกคนแจ็คสันหวังเนี่ยก็น่าจะให้สัมภาษณ์ในมุมมองของการเป็น CEO ของทีมหวังค่ะในเรื่องของการออกแบบแฟชั่นนะ รวมถึงผลงานของเขาด้วย รวมถึงวิสัยทัศน์ในการทำงานของเขาด้วยนะ อาจจะแตกต่างจากการให้สัมภาษณ์นิตยสารแฟชั่นอื่นๆ นิดนึง หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีที่แบบโอ้ยปังไม่ไหวนะทุกคน ก็ในส่วนของ Forbes นะคะ นอกจากการที่จะเฟ้นหาผู้มีชื่อเสียงระดับแนวหน้า แล้วก็นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จชั้นนำของประเทศนะคะ มาให้สัมภาษณ์นะ ก็ยังมีนักธุรกิจหลายคนนะคะที่พยายามยื่นโปรไฟล์เพื่อที่จะได้ลงนิตยสาร Forbes นะคะ ก็โดยทาง Forbes เองนะคะ ก็ได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดยิบเลยนะ เพราะว่านิตยสารเล่มนี้นะคะ เป็นนิตยสารที่การันตีนะคะ ความสามารถแล้วก็ความรวยนะคะ พูดง่ายๆก็คือของแท้เท่านั้นนะคะ ที่จะได้ลงนิตยสารเล่มนี้นะ ก็วันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ